ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
เปิดคลิปทัพไทยจัดหนักนาวิกโยธินกำราบเขมรชิงปิด2ด่านเตรียมรับฐานทัพเคลื่อนที่กระสุนแม่ทัพภาคที่2ท้าดวลแจ้งรัฐบาลอิงแล้วจากที่มีการรายงานกัมพูชายืนยันค่ะจะไม่คุยเรื่อง3ปราสาท1พื้นที่กับประเทศไทยในการเจรจา JBC ขณะที่ฝ่ายไทยค่ะโดยแม่ทัพภาคที่2ก็มีการประกาศกร้าวหากจะมีการยึดดินแดนก็ต้องรบกันท่ามกลางการสนับสนุนค่ะให้ปิดด่านต่อไปพร้อมกับให้มีการคงกฎอัยการศึกเอาไว้ล่าสุดข่าววันนี้วันที่ 14 มิถุนายน 2568 วาสนานานุ่วมผู้สื่อข่าวสายทหารชื่อดังได้มีการออกมาโพสต์คลิปวิดีโอพร้อมกับข้อความผ่านทาง Facebook ระบุถึงท่าทีของแม่ทัพฝ่ายไทยว่าแม่ทัพภาคที่2ลั่นแผ่นดินกูอยู่ตรงนี้มานานแล้วถ้าจะมาเอาก็ต้องดวลกันแค่นั้นจบเผยบอกรัฐบาลไปแล้วว่าเราต้องไม่ขึ้นศาลโลกไม่เห็นจะไปยากอะไรชี้แจงจะไม่มีวันขึ้นศาลโลกสำหรับเนื้อหารายละเอียดค่ะมีการระบุว่าพลโทบุญสินพัดกลางแม่ทัพภาคที่2สวมบทรุ่นพี่จปร37โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าช่วงหนึ่งก็ได้มีการบรรยายพิเศษให้กับนักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าชั้นปีที่5ว่า เรื่องสามปราสาทและช่องบกจะไม่มีวันขึ้นศาลโลกเพราะการจะขึ้นศาลโลกต้องเห็นพ้องด้วยกันทั้งสองฝ่ายศาลโลกจึงจะรับไว้พิจารณาแต่ถ้าหากอีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอมรับศาลโลกก็ไม่รับพิจารณาซึ่งรัฐบาลไทยจะใช้วิธีนี้ดังนั้นไม่ต้องห่วงว่าจะต้องขึ้นศาลโลกพี่บอกรัฐบาลไปแล้วว่าไม่ต้องขึ้นศาลโลกไม่เกี่ยวแผ่นดินกูอยู่ตรงนี้มานานแล้วถ้าจะเอาก็ต้องดวลกันก็จบไม่เห็นจะยากอะไรถ้าคำพูดนี้ไปถึงฮุนเซนก็สวนมาอีกก่อนหน้านี้ค่ะใน Facebook ของวัฒนานานุ่วมก็ได้มีการโพสต์ภาพค่ะพร้อมกับข้อความถึงความเคลื่อนไหวในการปิดด่านและการเตรียมความพร้อมของกองทัพไทยว่าเขมรกล้าแย้มทหารเรือปิดด่านถาวรบ้านผักกาดชั่วคราวและปิดยาวด่านบ้านแหลมพื้นที่นาวิกโยธินกองบัญชาการป้องกันชายแดนทหารนาวิกโยธินฝึกเตรียมความพร้อมพลเรือตรีโยธินธนมูลผู้บัญชาการกองพลนาวิกโยธินพร้อมด้วยนายทหารฝ่ายอำนวยการทำการตรวจเยี่ยมค่ะการฝึกการยิงอาวุธด้วยกระสุนจริงทางยุทธวิธีเพื่อเตรียมความพร้อมของกำลังพลในอัตราพันรอหนุนกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดที่สนามยิงปืนหมายเลข 14 กรมราบ 1 พลนาวิกโยธินค่ายพระมหาเจษฎาราชเจ้าตำบลพลูตาหลวงอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี อย่างไรก็ตามค่ะจากการตรวจสอบของทีมข่าว The Critics ก็พบว่าเมื่อวันที่ 13 มิถุนายนที่ผ่านมาทางกัมพูชาค่ะได้มีการปิดด่านชายแดนด้านฝั่งที่ติดกับจังหวัดจันทบุรีของไทยโดยไม่มีการแจ้งล่วงหน้าทำให้ประชาชนทั้งสองฝั่งค่ะต้องมีการติดค้างอยู่หน้าด่านรวมทั้งรถตกค้างซึ่งก็มีการรายงานว่าเป็นช่วงเวลาที่รถขนสินค้าของไทยกำลังจะข้ามเข้ากัมพูชาขณะที่เพจ NBT ไทยค่ะก็ได้มีการรายงานว่าจันทบุรีวุ่นหนักประตูรั้วข้ามแดนฝั่งกัมพูชาจุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลมอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีปิดโดยไม่แจ้งรถตกค้างหน้าด่านคนรอข้ามพรมแดนหยุดชะงักนอกจากนี้ค่ะยังมีการรายงานว่ากัมพูชายังมีการปิดด่านถาวรผักกาดเมื่อเวลาประมาณ 10:30 น.โดยพลเรือตรีปารัตน์รัตนชัยพันธ์รองโฆษกกองทัพเรือมีการยอมรับว่าเป็นเรื่องจริงทางกัมพูชามีการปิดด่านถาวรบ้านแหลมและผักกาดประมาณ 10:30 น.ต่อมาเวลาประมาณ 11 น.ด่านผักกาดก็ได้มีการกลับมาเปิดตามปกติส่วนด่านบ้านแหลมยังคงปิดอย่างต่อเนื่องด้านกองบัญชาการกองทัพไทยก็ได้มีการเผยแพร่ภาพเหตุการณ์ชายแดนอีกฝั่งว่าอุเทนถวายเตรียมส่งด่วนบูบังเกอร์นวัตกรรมหลุมหลบภัยและฐานปฏิบัติงานเคลื่อนที่ให้กับทหารตามแนวชายแดนไทยตลอดจนโรงเรียนชุมชนที่อยู่ตามแนวชายแดนเพิ่มความปลอดภัยเผยทำจากวัสดุท่อโปไปกันกระสุนได้แข็งแรงทนทานสูงน้ำหนักเบาเคลื่อนย้ายสะดวกพร้อมกับมีการยกระดับใส่เทคโนโลยีเครื่องมือสื่อสารเป็นฐานบัญชาการได้สมาคมศิษย์เก่าอุเทนถวายนำโดยนายสุภชัยลิ้มพิพัฒน์โสพลนายกสมาคมศิษย์เก่าอุเทนถวายสมัยที่ 25 ได้นำคณะศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตอุเทนถวายมามอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับพลโทบุญสินพันกลางแม่ทัพภาคที่ 2 ที่ค่ายสุรานารีกองทัพภาคที่ 2 อำเภอเมืองนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมาเพื่อนำไปมอบให้กับทหารและกำลังพลที่ประจำการอยู่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาด้านจังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดศรีสะเกษจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมกันนี้ได้นำเสนอบูบังเกอร์ที่เป็นนวัตกรรมสำหรับใช้เป็นหลุมหลบภัยและฐานปฏิบัติงานเคลื่อนที่หรือฐานทัพเคลื่อนที่ให้กับเจ้าหน้าที่ทหารตามแนวชายแดน
ถ้าทัพบก จะไม่มีวันขึ้นศาลโลก การขึ้นศาลโลกจะต้องเห็นพ้องสองฝ่าย มาคุยกัน ศาลโลกถึงจะรับ ไว้พิจารณา ถ้าไม่ยอมรับศาลโลกอีกฝ่ายไม่ยอมรับเขาก็ไม่รับเป็นข้อพิจารณาซึ่งรัฐบาลจะใช้วิธีนี้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าจะขึ้นศาลโลก ที่บอกว่า บอกรัฐบาลไปไม่ต้องขึ้นศาลโลกไม่เกี่ยว แผ่นดินกูอยู่ตรงนี้มานานแล้วพอ ถ้าจะมาเอาก็ดวลกันนะจบ ไม่ได้ยากเลยชี้แจง แค่นี้แหละ คำพูดนี้ก็ไปถึงคุณเซนก็โมโหสวนไปอีกเห็นไหม
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ